ยังคงถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักสำหรับอาการป่วยของนายทักษิณชินวัตรซึ่งทำให้สังคมเกิดคำถามมากมายล่าสุดศาสตราจารย์ดร.ไชยันต์ ไชยพรอาจารย์ภาควิชาการปกครองคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโพสต์ข้อความระบุว่าผมได้ขอข้อมูลเกี่ยวกับการที่นักโทษป่วยจนต้องออกมารับการรักษาที่โรงพยาบาลนอกเรือนจำมีผู้ให้ข้อมูลมาดังนี้ขอขอบคุณที่กรุณาส่งข้อมูลมาให้อย่างรวดเร็วครับ สวัสดีครับอาจารย์ขอตอบคำถามอาจารย์เรื่องนักโทษที่ต้องออกมาโรงพยาบาลนอกเรือนจำจากประสบการณ์ครับ นักโทษที่ออกมารักษาอาการโรงพยาบาลนอกเรือนจำจะมี 2-3 แบบครับเช่นมีโรคประจำตัวที่ต้องพบแพทย์เป็นประจำทุกๆกี่วันนัดไม่ว่าจะเป็นโรคก่อนเข้าหรือหลังเรือนจำจะนำนักโทษออกมาพบแพทย์ตามใบนัดโรงพยาบาลรัฐเท่านั้นนะครับหรือโรงพยาบาลเรือนจำเองไม่มีสิทธิ์ไปโรงพยาบาลเอกชนครับอาจจะต้องขอเป็นกรณีพิเศษหรือนักโทษที่ป่วยวิกฤตแล้วเท่านั้นจากประสบการณ์ไม่เคยเห็นนำออกตอนกลางคืนนะครับต้องตอนกลางวันเท่านั้นเจ็บแค่ไหนก็ต้องทนอีกอย่างเรือนจำจะไม่พยายามให้ใครหรือนักโทษเสียชีวิตในเรือนจำเพราะจะยุ่งยากเวลาตำรวจเข้าดำเนินการสอบสวนจะพยายามให้ไปเสียชีวิตนอกเรือนจำครับ อย่างเคสคุณทักษิณโดยประสบการณ์ของผมเคยมีผู้ป่วยวิกฤตเรียกรถฉุกเฉินมารับกลางคืนแต่กว่าจะทำเอกสารอะไรเรียบร้อยต้องใช้เวลานานมากครับเพราะจำนวนนักโทษในเรือนจำเป็นเรื่องสำคัญหายไปคนหนึ่งต้องมีรายงานสารพัดผู้คุมที่ต้องเปลี่ยนเวรเพื่อคุมตัวออกมาอย่างน้อย2คนในการสับเปลี่ยนเวรแต่ถ้าคุณทักษิณป่วยจริงเรือนจำต้องรีบจัดการครับเพราะเป็นคนดังถ้าเป็นตาสีตาสานอนเจ็บกว่าจะได้ออกมาก็เช้าอีกวันจากประสบการณ์ครับอาจารย์ขอบคุณมากเลยครับ ทั้งนี้หลังโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปมีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเช่นเชื่อค่ะมีโรคประจำตัวแต่ไม่เชื่อว่าจะรุนแรงฉุกเฉินไม่เชื่อค่ะว่าต้องนอนโรงพยาบาลรัฐเท่านั้นเดี๋ยวก็หาข้อยกเว้นได้เชื่อว่ามีการวางแผนมาอย่างดีและเชื่อว่าจะไม่ต้องเข้าไปนอนในคุกค่ะคนไทยคงรู้จักตัวตนนักการเมืองคนนี้เป็นอย่างดีว่าเขาจะได้สิ่งที่เขาต้องการทุกอย่างว่าแต่เราจะทำใจยอมรับกันได้แค่ไหน อยู่บนเครื่องบินนั่งเท่ๆแบบนี้ไม่ใช่คนป่วยแบบฉุกเฉินแน่นอน เข้าคุกทีก็ป่วยพะงาบพะงาบตามที่คาดตามที่พูดไว้ตรงเป๊ะไม่ผิดแม้แต่น้อย ชั้น 14 ห้อง VIP แอร์เสียหมอใหญ่อนุญาตให้ย้ายไปโรงพยาบาลเอกชนได้ทำไมเขียนบทได้เป๊ะปังขนาดนี้ ไม่ได้เข้าไปอยู่ในเรือนจำตั้งแต่ต้นนะสิและที่ส่งไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจก็อ่านไม่จริงตอนนี้ข่าวว่าส่งต่อไปอยู่โรงพยาบาลพระราม 9 แล้วผมเชื่อคำพูดคุณทักษิณที่เคยพูดไว้นานแล้วว่าวันเดียวก็ไม่ยอมติดคุกแฮชแท็กตัวจริงอยู่ไหนก็ไม่รู้ จะทำอะไรก็ให้มันเห็นหัวประชาชนบ้าง ล่าสุดนายสมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภาหรือสวได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กระบุว่าดูแลรักษานายทักษิณแต่พอดีอย่าไต่ล้ำเส้นผิดกฎหมายจรรยาบรรณแพทย์ราชทัณฑ์หมอตำรวจพึงระวังมาตรา 157 สังคมเฝ้าติดตามตรวจสอบพร้อมติดแฮชแท็กระวังเสียศรัทธาแฮชแท็กเสื่อมยุติธรรม
เปิดเรื่องลึกล้วงข่าวลับ รู้ก่อนใคร เสิร์ฟให้ถึงมือคุณในทุกๆวันกับ Top Exclusive พิเศษสมัครสมาชิกวันนี้ แบบรายปีจาก 1,800 บาท เหลือเพียง 1,500 บาทเท่านั้น สมัครได้แล้ววันนี้โทร 02 114 6777 ร่วมสนับสนุนเรานำเสนอความจริง